สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Imagineering Channel ค่ะ ทุกคนเคยเป็นเหมือนแนนไหมคะ ตอนเด็กๆเราใฝ่ฝันอยากจะเป็นวิศวกร ซึ่งปัจจุบันนี้เขามีอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราทำความเข้าใจวิชาวิศวกรรมศาสตร์มากขึ้นค่ะ ซึ่งคืออุปกรณ์ตัวนี้ Arduino Engineering Kit Rev ทู นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักอุปกรณ์นี้กัน Engineering Kit Rev ทู เป็นเครื่องมือสำหรับการเรียนรู้ในแบบการลงมือปฏิบัติจริง ที่จะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเกี่ยวกับในด้านวิศวกรรมขั้นพื้นฐาน และแนวคิดหลักของแมคคาทรอนิกส์ผ่านชุดอุปกรณ์ จุดเด่นของชุดอุปกรณ์นี้เหมาะสำหรับการเรียนรู้ในเรื่องแมคคาทรอนิกส์และการเขียนโปรแกรมการทำงานผ่านโปรแกรม MATLAB Simulink ที่ออกแบบการจำลองทำงาน ระบบควบคุม การประมวลผลภาพ วิทยาการหุ่นยนต์ การประมวลผลสัญญาณและอื่น ๆ อีกมากมาย ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ถูกใช้แพร่หลายในอุตสาหกรรม โดยชุดอุปกรณ์นี้จะมาพร้อมกับหลักสูตร ที่จะมีโครงงานให้ได้เรียนรู้ Self Balancing Motorcycle Drawing Robot Webcam Control Rover และยังมี License MATLAB Simulink และ Student E-Learning Platform ให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งปีด้วยค่ะ เรามา unbox กันดีกว่าค่ะทุกคน กล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Arduino Engineering Kit Rev ทู นะคะ มีหน้าตาสีส้มแบบนี้เลย และข้างๆกล่องนะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆเลยค่ะ แล้วพอเปิดมาตะดาน สิ่งแรกที่เราเห็นนะคะ เขาก็จะมี serial number นะคะ ไว้ใส่เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้สำหรับกล่องนี้เลยนะคะ และต่อไปที่เราเห็นเลยคือ อุปกรณ์ที่มากมายขนาดนี้นะคะ มีทั้งหมด สอง ชั้นด้วยกันนะคะ เป็นชั้นบนและก็ชั้นล่างเดี๋ยวแนนเปิดไปเรื่อยๆค่ะ ช่องแรกนะคะที่เราจะเห็นก็คือเป็นช่องของอุปกรณ์มอเตอร์นั่นเอง และกล่องที่สองนะคะก็เป็นเว็บแคมนะคะ และต่อไปก็คือแบตเตอรี่นั่นเองตะแดน ชั้นที่ สอง ของเรานะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะ เขาคือ Nano สามสิบสาม IoT นะคะ ซึ่งเขามาพร้อมกับ Nano Motor ด้วย และนี่นะคะคือ Mechanical Pieces เป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย และ สอง สอง กล่องนี้นะคะ เขาก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ที่มาไว้ใช้เป็นฟังก์ชันประกอบกับตัวอุปกรณ์ค่ะ และนี่นะคะคือตัวสายเคเบิลนะคะที่เขามีไว้ให้เรา และอุปกรณ์ต่างๆ มากมายค่ะ หมดไปแล้วนะคะกับชั้นแรกค่ะ เรามาต่อกันที่ชั้น สอง กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่เลย อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นี่ก็คือแถบสีที่เอาไว้ตรวจจับเซ็นเซอร์ของเรานะคะ และอุปกรณ์สี่ชิ้นนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือ rover ค่ะ สอง คือ motorcycle นะคะ สาม คือ wheels และ สี่ คือ drawing robot นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ที่แนนจะเปิดให้ทุกคนดูเลยนะคะก็คือตะดานล้อรถแบบนี้นะคะ แล้วก็ไหนดูซิ อันต่อไปของเราก็จะเป็นเหมือน drawing robot ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ motorcycle ค่ะ assembly นะคะ และสุดท้ายก็คือ rover นั่นเองค่ะ ทุกคนคะและแนนจะบอกเลยนะคะว่าแนนมีหนึ่งในโปรเจกต์นะคะที่เป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ดูในวันนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่ากล่องนี้นะคะ ครบครันและน่าสนใจมากๆค่ะ น้องๆจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ และมหาวิทยาลัยไหนนะคะที่ใช้ MATLAB อยู่แล้วหรือยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้สอนนักศึกษาได้ค่ะ เพราะเขามาพร้อมกับ license MATLAB ฟรีถึง หนึ่ง ปีทีเดียวค่ะ สนุกแล้วก็ได้ความรู้ขนาดนี้ก็อย่าพลาดกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ แนนขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย หากคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือโรงเรียนไหนสนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางนี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเมคไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี Facebook iMake Innovation ไลน์ iMake Thailand และโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ค่ะ